สำหรับคนที่ยังไม่ทราบเรื่องราวของสวนอีเดน ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าตามบันทึกในคัมภีร์ไบเบิลสวนอีเดนคือแหล่งที่อยู่แรกของมนุษย์เป็นสวรรค์ที่ทุกอย่างล้วนสมบูรณ์แบบ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีการตาย ไม่มีความหิวโหยแต่ อาดัมและอีฟ มนุษย์คู่แรก ก็ได้ถูกเนรเทศจากสวนอีเดน เนื่องจากขัดข้อห้ามของพระเจ้าที่ห้ามไม่ให้กินผลไม้จากต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามนุษย์ก็อยู่ในสภาพแตกสลายตั้งแต่อดีตมนุษย์ได้พยายามออกค้นหาสวนอีเดน โดยหลายคนเชื่อว่าสวนอีเดนนั้นนอมีอยู่จริงรอให้คนค้นพบ โดยในคัมภีร์ก็ได้บอกไว้ถึงที่ตั้งของสวนอีเดนไว้โดยบอกว่าสวนอีเดนนั้นอยู่ทางตะวันออกนอกจากนั้นมีแม่น้ำถึงสี่สายไหลออกจากสวนอีเดน โดยสองสายนั้นก็คือ แม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรติส ด้วยรายละเอียดเหล่านี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าสวนอีเดนอยู่ ในดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศอิรัก เนื่องจากในปัจจุบันแม่น้ำไทกริส และยูเฟรติสก็ไหลผ่านอิรักทางตะวันออกแต่ปัญหาสำหรับทฤษฎีนี้ก็คือตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแม่น้ำก็ได้มีการเปลี่ยนทิศอีก ทั้งในคัมภีร์ก็ไม่ได้ระบุที่ตั้งไว้ชัดเจน ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่ในเวลาที่สวนอีเดนดำรงอยู่แม่น้ำอาจจะไม่ได้ไหลผ่านส่วนใดของประเทศอิรักเลยก็เป็นได้อีกอย่างหากสวนอีเดนเคยอยู่ในอิรักจริงๆ ก็น่าจะมีการค้นพบแล้ว เนื่องจากที่ผ่านมาก็มีการสำรวจหลายครั้งน่าจะต้องพบเจออะไรบ้างแต่ถึงอย่างนั้นตามบันทึกในคัมภีร์ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ชะล้างพื้นที่ต่างๆบนโลกทำให้ภูมิศาสตร์เปลี่ยนแปลงนั่นก็หมายความว่าต่อให้สวนอีเดนเคยตั้งอยู่ที่นี่จริงๆ ก็คงไม่เหลือหลักฐานอะไรแล้ว ด้วยเหตุผลหลายๆข้อทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคิดว่าสวนอีเดนน่าจะอยู่ในอิรักหรือไม่ก็อาร์เมเนียแต่ก็มีคนอื่นๆที่คิดว่าสวนอีเดนน่าจะอยู่ในแอฟริกา ซึ่งแอฟริกาก็เป็นแหล่งกำเนิดมนุษยชาติ โดยหากดูจากแผนที่โลกจะเห็นว่าแอฟริกานั้นอยู่ทางตะวันออกทำให้ทฤษฎีนี้ดูมีความเป็นไปได้มากขึ้น และหลายคนก็เชื่อว่าแอฟริกานี่แหละดูจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว แต่ถึงใครจะเชื่อยังไงคำตอบจริงๆก็อาจจะอยู่ที่พระเจ้าเท่านั้น และเรื่องราวของสวนอีเดนก็อาจจะเป็นปริศนาที่ไม่มีวันไขได้หากแต่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นที่เล่าขานต่อไปเรื่อยๆ